หัวเจีย
คุณย่าไปหาหลานวันไหนคะน้องไม้ไปวันที่18ค่ะหนูจะพาไปวันที่18ว่า วันนี้หนูคงไม่ทันหรอก
วันนี้น้องแพ็คน้องมัดจะได้แพ็คของจ้ะก็เลยไม่ได้ไป
ทั้งตื่นสวยค่ะพี่น้องหนูตื่นสวยหนูก็เลยบ่ได้พายายไป
แต่เมื่อนั้นก็คือจะเป็นพักนอน
เอาแม่แตนไปเลี้ยงหลานซอยแม่แตน แม่บีแล้วสิลากลับบ้าน เอา คือถือลูกลงอู้ยงานนี่ไหม ยังไงได้ เอาพ่อก่อนพ่อก่อน เสียดาย เราหอบสาดมาเดี๋ยวพี่น้องเลยเดี๋ยวเอาสาดห้อง <laughs> ไปว่าเอาผาเขียวตากเขามอง <laughs> สาดก็ว่าพื้นหน่อยไปยังนักก็ผ่าเนาะ พุ่นน่ะมันกำลังออกส้มมาอีกก็บอกหลายพาดดอกขักลูกเนี่ยนี่แม่งานนี่ไหมตรงๆ เอาอันใส่กระต้าไปตั้งเวียนมองกันเขาตำบอกหุ้งอยู่หลังเวทีไหมแม่ โอ้มันหลายอยู่แต่ว่ามันอย่างเงี้ยออกขางหลายกว่า นั่งเรียกก็บอกย่อม